เขาปฏิบัติเป็นจารีตมาเนี่ยคือพระไม่ควรจะ
อืม
ไม่ควรจะฉันมื้อเย็นเขาเรียกวิกาลโภชนา
อืม
ซึ่งตั้งแต่ศีลแปดมาศีลสิบและศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยบัญญัติไว้เหมือนกันหมดก็คือ ต้องไม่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 ฉันหลังจากที่หลังจากเที่ยงเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าเป็น common sense เลยนะครับของคนที่จะเป็นชาวพุทธเนี่ยต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วจะไปแถจะไปไถไปอะไร
อืมอืม
ผมไม่เข้าใจทำเพื่ออะไรครับ ทำเพื่อจะ
อืม
เอ่อทำให้คนคนเดียวก็คือพระธีระเนี่ยแล้วทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าโอ้แย่จังเลยทำไมทำลายบรรทัดฐานทำลายมาตรฐานสงฆ์ไทยทำลายหลักปฏิบัติที่ชาวพุทธถือกันมาตลอดเนี่ย
อืม
เพื่อเพื่อให้พระ <laughs> ประหลาดประหลาดรูปหนึ่งเนี่ยแหละครับ เพื่อให้พระที่แปลกๆรูปหนึ่งเท่านั้นเหรอครับโอ้โหอย่างนี้มันก็แย่ครับ
อืม
เนี่ยตรรกะวิธีคิดอย่างเงี้ยมันมันผมว่าลำบากนะเวลาใครทำอะไรแล้วก็
ที่ผมมองว่าผมมองผมมองไปสองแบบนะ
เอา
ถ้าในฐานะที่ผมมองหนึ่ง ถ้ามีคนทำได้แบบนี้ ถ้ามีคนทำได้แบบนี้แล้วก็ไม่มีโทษเลยมีการทำต่อแน่
ครับ แน่นอนฮะ
มีการทำต่อแน่
เพราะอันนี้มันถึง อันนี้มันเราถึงต้องมีกฎหมายครับบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองสงฆ์มีกฎสงฆ์แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเป็นเป็นภายใต้บรรทัดฐานเดียวกันคือว่าพระทำไม่ได้นะครับ เอ่อด้วยธรรมวินัยอาจจะบัญญัติไว้อ่อนไว้เบานะครับแต่ว่าในทางสังคมเนี่ยมันก็ต้องอยู่ร่วมกันเราจะรู้ได้ไงว่าไหนพระแท้ไม่พระแท้ก็คือด้วยศีลธรรมเนี่ยการห่มนุ่งห่มเนี่ยมันก็เรื่องนึงใช่ไหมฮะแต่ด้วยศีลธรรมที่เราบัญญัติกำกับไว้เนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีเลยอ่ะเราละเมิดไปทีละนิดทีละนิดอ่ะเมื่อก่อนผมเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับกรองผมจำชื่อกรองไม่ได้แล้วอะไรอะไรกะไม่รู้เออแล้วก็กรองเนี้ยทำจากหนังวัวแผ่นผืนผืนเดียวนะครับภายหลังต่อมาเนี่ยตีไปตีมากรองมันเริ่มแตกไปเริ่มเป็นรูเป็นรอยแล้วก็เอาหนังควายตัวอื่นหนังธนวยหนังอะไรมาปะเอ่อจนหนังแผ่นเดิมเนี่ยนะครับกลายเป็นกลายเป็นหนังธนูเอ้ยหนังควายตัวตัวหลากหลายนะครับจนมันไม่เหลือเขาหนังเดิมเลยก็เหมือนกันนะครับศาสนาก็เหมือนกันตอนนี้ยิ่งตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่า
อืม มาแปะ
ความเข้มแข็งความเข้มข้นผ่านกฎหมายสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบเจ็ดเนี่ย มีบทบัญญัติชัดเจนนะครับชัดเจนมากในเรื่องของการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทครับ
ครับ
อันนี้ชัดเจนมากคือว่าแบบเถรวาทแล้วก็ผมเอาข้อนี้เป็นตัวตั้งในการไปร้องทุกข์กล่าวโทษเขาหลายครั้งนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของ พุทธศาสนิกชนแล้วก็หน้าที่ของรัฐที่ต้องอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทครับ แบบอื่นไม่ได้รับการรับรองนะครับแบบอื่นก็เช่นวชิรยานนะครับอนัมนิกายนะครับหรืออื่นๆนะครับหรือมหานิมหายานนะครับแต่ว่าเถรวาทเนี่ยที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยนะฮะซึ่งมีพระไตรปิฎกเป็นแม่แบบแม่บทเนี่ย เราอันนี้ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายสูงสุดเพราะฉะนั้นจะไปบิดจะไปเบือนจะไป ตัดตอนตัดต่อไปแถไปไถไม่มีประโยชน์เลยครับเพราะว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดว่าต้อง ต้อง อุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนาเถรวาทซึ่งยึดพระไตรปิฎกเป็นหลักครับ ใช่ไหมฮะ
ถ้าสมมติสมมติว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนนี้อย่างอย่างพระอาจารย์ธีระถ้าสมมติว่าได้คุยกับพี่อี้เนี่ยพี่อี้จะแนะนำให้ทำยังไงบ้าง
<laughs> ผมแนะนำนะครับบอกว่าท่านเนี่ยผมเอาแบบตรงไปตรงมานะผมว่าท่านน่ะมีเจตนาดีในการปกป้องพุทธศาสนาแต่ผมขอให้ทำเอาแบบว่าเอาคำท่านพุทธทาสมาดีกว่าผมไม่มีบางอาจไปแนะนำพระเพราะผมเนี่ย ได้ได้ฝึกศึกษาครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับผมก็ถือว่าการที่จะเป็นพระที่มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยผมยังควรให้เกียรติ
ครับ
นะครับผมไม่ควรจะไปด่าทอท่านให้เสียเสียหายไม่ควรจะไปเรียกท่านไอ้โล้นไม่ควรจะอะไรเงี้ย
ครับอันนี้ถูกเพราะเป็นคาผ้าเหลืองอยู่อ่ะ
ผมก็ให้เกียรติอ่าให้เกียรติครับผมก็จะแนะนำแบบที่ท่านพุทธทาสแนะนำก็คือหนึ่งให้ศึกษาแก่นแท้ของศาสนาของตน ศึกษาแก่นเลยนะเอาแก่นแท้คือท่านบอกว่าท่านพุทธทาสบอกมีเก้าตาเก้าตาคืออนิจจตาความไม่เที่ยงทุกขตาความทนได้ยากอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนธรรมทิฏตาความตั้งอยู่ในธรรมธรรมนิยามตาความเข้าใจกฎธรรมดาธรรมชาติอิทัปปัจจยตาความเป็นเหตุเป็นปัจจัยสุญญตาความว่างตถตาความเป็นเช่นนั้นเองและอตมยตาความสลัดทิ้งจากสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายนี่คือเก้าตาที่ท่านบอกว่าเป็นแก่น ซึ่งจะตอบคำถามว่าธรรมะคืออะไรก็ได้ด้วยนะครับแต่จริงๆธรรมะมันมีสี่ความหมายที่ท่านพุทธทาสบอกคือ
อืม
ธรรมะคือธรรมชาติทั้งปวงนะครับธรรมะคือกฎธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ตามกฎธรรมชาติและธรรมะคือผลลัพธ์จากการปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติครับ ก็คืออันเนี้ยข้อที่หนึ่งเนี่ยศึกษาแก่นแท้ของพุทธนะครับอันที่สองเนี่ยท่านให้ทำความเข้าใจระหว่างศาสนา
อืม
นะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้พุทธศาสนิกชนที่มีความรักความศรัทธาในพุทธจริงๆเนี่ยได้สนใจข้อนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยการไปปลุกปั่นไปยุยงไปหมิ่นศาสนาอื่นนะครับ มันจะยิ่งสร้างความบอบช้ำและบาดหมางและขัดแย้งจนในที่สุดมันจะกลายเป็นสงครามระหว่างศาสนาแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยถูกทำลายไปด้วยสงครามศาสนาครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เข้าใจครับเขาไปโจมตีไปบิดเบือนไปแล้วก็บอกเขาจะแก้กฎหมายอย่างเดียวสิ่งที่เขาทำที่ผมเก็บหลักฐานไว้มันไม่ใช่การแก้กฎหมายอย่างเดียวครับ แล้วผมเนี่ยมีเครือข่ายพรรคพวกอยู่ภาคใต้เยอะมากเขาไม่พอใจมากๆครับแล้วเขาก็จะแจ้งเขาแจ้งความแล้วที่นราธิวาสครับ แล้วที่บอกว่าคุณธนวยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะแจ้งนู่นนี่นั่นคือคุณเล่นกับเขาเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่คุ้มหรอกครับอย่าคิดว่าจะใช้กฎหมาย อย่างเดียวมันยังมีเรื่องความรู้สึกเรื่องคุณธรรมเรื่องอะไรบางอย่างที่คนที่เป็นทนวยเนี่ยนะฮะมันต้องมีคนทนายดีๆเนี่ยผมไม่พูดถึงนะแต่ไอ้ทนวยเนี่ยขอให้มันเป็นคนได้สักนิดนึงก็ยังดีเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมพูดซีเรียสดีกว่านะครับคือการศึกษาทำความเข้าใจระหว่างศาสนาเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าถึงแก่นของกันและกันอย่างน้อยที่สุดเราจะไม่ไปละเมิด ไม่ไปล่วงเกินเขาไม่ไปหยามหมิ่นเขาไม่ไปเหยียดย่ำเขานะครับอันนั้นแหละจะทำให้เกิดสันติภาพแล้วในที่สุดเนี่ยมันจะการปกป้องศาสนาอย่างหนึ่งและประการสำคัญสุดท้ายที่ท่านอาจารย์พุทธทาสสอนไว้นะครับก็คือช่วยทำให้มนุษย์เนี่ย ได้รอดพ้นจากโลกแห่งวัตถุนิยมครับ ที่เรามีคดีคดีเยอะแยะมีดีไอคงไดคอนมีคนตบทรัพย์ก็มันก็วนอยู่เรื่องเดียวคือโลกแห่งวัตถุนิยม
อ่า
นะอันนี้คือคำสอนปณิธานสามท่านพุทธทาสนะครับใครที่จะ search Google ดูก็ได้แล้วก็ผมเป็นคนที่ศึกษางานท่านพุทธทาสแล้วก็ท่านปอประยุทธ์โตเพราะผมเองก็อยากหาแก่นแกนในการใช้ชีวิตไงฮะว่า เราจะใช้หลักอะไรทีนี้ผมเองเนี่ย พูดง่ายๆนะฮะเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยจริงมันไร้สาระมากในชีวิตผมแต่มาเจอคนบางคนเนี่ยที่ใช้กระบวนการทางกฎหมายตีความกฎหมายที่ทำให้ผมมองว่าเป็นการใช้เด็กหรือว่าการหลอกหลอกใช้คนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เขาเนี่ยที่หลงผิดอยู่แล้วเนี่ยเตลิดไปไกลขึ้นไปอีกแทนที่จะช่วยกันประคับประคองครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งควรจะได้อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างในการสอนนะครับแต่ไม่ควรจะไปสนับสนุนหรือไปเสริมหนุนจนกลายเป็นประเด็นว่าเอ้ยตะแบงไปจนกลายเป็นแถเป็นไถไปอย่างเงี้ยมันก็เสียหายแล้วสุดท้ายเนี่ย พ่อแม่ก็โดนคดีลูกก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือสุดท้ายพ่อพอพ่อแม่ติดคุกติดตารางลูกอยู่กับใครครับหรืออย่าคิดว่าเด็กแปดขวบโอ้ไม่ต้องทำอะไรทำอะไรก็ไม่ผิดกฎหมายไม่ใช่หรอกครับถึงเวลาจริงๆอาจจะมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษหรืออาจจะสะสมไว้ก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้ผมมี มีข้อมูลใหม่อีกแล้วว่ามีมีทนายที่ไปละเมิดอำนาจศาลไปละเมิดคำสั่งศาลมันมีอย่างนี้เหรอครับทนายพัฒน์ทนายพัฒน์รู้จากมัญญาทนายใช่ไหมครับมัญญาทนายเนี่ยมันมียี่สิบเอ็ดข้อมันมีข้อแรกๆที่บอกว่าต้องเคารพศาลครับ การที่บอกว่าสมมติทนายพัฒน์เป็นเป็นทนายให้กับ ครอบครัวหนึ่งซึ่งศาลสั่งแล้วนะว่าห้ามเอาเด็กออกไปทำกิจกรรมทำอะไรต่างๆนะทนายพัฒน์เป็นเป็นเป็นทนายให้กับเอ่อครอบครัวเนี้ยแต่ว่าปรากฏว่าทนายพัฒน์ศรัทธามากก็ไม่เชื่อฟังศาลบอกอ้าวเอ่อห้ามเอารูปเข้าไปโพสต์ทำกิจกรรมทนายพัฒน์ไปเอาคลิปเก่าที่เขาเคยเคยพูดเคยสัมภาษณ์ไว้ไปลงหลังจากที่ศาลมีคำสั่งศาลมีคำสั่งไว้ยี่สิบแปดสิงหาห้ามทำทนายพัฒน์เอามาโพสต์ใหม่สามสิบกันยาแล้วก็บอกว่าแล้วก็บอกว่าเอ้ยศาลสั่งแต่พ่อแม่ไม่ได้สั่งผม อ่าอันนี้เข้าทางเลยครับเข้าทางเลยครับผิดมารยาททนายแน่นอนแต่ว่าผมไม่ไม่เฉลยอะไรมากกว่านี้
จะไปร้องจะไปร้องมารยาทแล้วก็จะไปร้องละเมิดอำนาจศาลใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผมจะไปห้องละเมิดอำนาจศาลครับเพราะละ
อืม
มารยาททนายมันมันอ่อนไปผมประสานรัฐมนตรีแล้วครับภายในอาทิตย์หน้านะครับผมไปแน่นอนครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายพัฒน์เนี่ยสัมภาษณ์เขาหลายครั้งทนายพัฒน์เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ทนายพัฒน์เตือนสติเขาหน่อยนะครับผิดถูกผมสู้เขาอยู่แล้วครับ ผมสู้อยู่แล้วผมไม่ไม่ไม่ไปต่อรองอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ผม ผมก็พยายามนะผมพูดตรงๆนะผมเนี่ยผมเนี่ยพยายามที่จะให้ทุกคนเนี่ยคุยกันได้หมดนะผมไม่ได้มีพิษมีภัยหรืออะไรอันไหนที่แรงก็แรงอ่ะอันไหนที่ตรงก็ตรงอันไหนจำเป็นต้องถามก็ถามอ่ะแต่ไม่อยากให้ใครมาทะเลาะกันเลยพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่ทำไมมันถึงขั้นคนมันคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเหรอหรือว่ายังไงงงมากอยู่เหมือนกัน
ผมสู้อยู่แล้ว นั่นสิผมผมไม่ทราบเลยทำไมทำไมไม่มีใครเตือนเขาบ้างเลยเหรอคือเดิมทีนะผมเคยคุยกับเขาเล่นไปเล่นมาไม่รู้เคยติดตามไหมตอนนั้นเนี่ยช่วงที่มีเชื่อมจิตผมก็แซวแซะไปเรื่อยแต่คุยกันไปเหมือนกับหยอกเล่นกันอะเรื่องเอ้ยเชื่อมจิตเนี่ยมันมาจากโงกุลนะผมมาเป็นแฟนพันธุ์แท้ดูโงกุลคนก็หัวเราะกันตลอดแต่หลังๆพอเขาเริ่มฟ้องผมผมก็เริ่มรู้สึกว่าอันนี้ล้ำเส้นละพอล้ำเส้นปุ๊บผมก็ฟ้องกลับ
ครับ เกินแล้วอ่าบางทีก็แซวกันก็ต้องเอามาติงกันคุยกันได้
เออผมฟ้องกลับ เออพอแซวกัน เออแซวกันไปแซวกันมาเนี่ย ถ้าคุณอยากเป็นเซเลบเนี่ยแล้วผมเนี่ยโดยโดยอุปนิสัยผมเนี่ยผมไม่เป็นคนไม่พูดคำหยาบผมจะระวังคำพูดมากผมจะไม่ด่าทอจนรุนแรงแต่วันหนึ่งเขาเขาพาดพิงพ่อผมซึ่งผมเนี่ยเป็นคนรักพ่อเพราะพ่อผมเสียตอนที่ผมยังอายุน้อยแล้วผมก็
อืม อ่า
ใช้ชีวิต มาด้วยความเคารพรักและคิดถึงพ่อผมเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นแทนคุณเพราะว่าผมเพราะเพราะพ่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเคารพเทิดทูนผมจึงถือว่าการละเมิดล้ำเส้นตรงนี้เป็นจุดที่ผมยอมรับไม่ได้
ครับ ครับ ครับผม
ครับถ้าเป็นคนทั่วไปผมก็คิดว่าคงเหมือนกันที่มีสำนึกกตัญญูอ่ะใครมาพาดพิงพ่อคุณทั้งที่ผมสมมุติเราเถียงกันนะให้ตายทะเลาะด่ากันไปผมก็ด่าส่วนตัวทนายพัฒน์ผมจะไปพาดพิงพ่อแม่ทนายพัฒน์ผมก็เลวใช่ไหมครับ
อืมมันเกินมันเกินอ่ะ
ผมจะไปล้ำเส้นทนายพัฒน์ไม่ได้ ผมก็ต้องถูกประนามแต่ปรากฏว่าไอ้นี่ก็ทำอีกทำแบบนี้แล้วก็ฟ้องโอเคถ้าเมื่อไหร่เป็นอย่างนี้ปุ๊บผมไม่คุยเล่นละจากนี้ไปตาต่อตาฟันต่อฟันผมก็ลบ ผมก็เป็นนักสู้คนหนึ่งผมไม่ได้ยอมแพ้แล้วก็สิ่งที่ผมเจ็บปวดไม่ใช่ว่า
ผมมอง
อืม
ผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันมีแต่คดีกันนะไม่เกิดประโยชน์เลยแทนที่เราต่างคนต่างเชื่อว่าจะช่วยเหลือสังคมเนาะถ้าต่างคนต่างมุมมองว่าช่วยเหลือสังคมไม่ทะเลาะกันมาจับมือมาคุยกันช่วยเหลือสังคมผมว่าจะเกิดประโยชน์มากนะเอาเอาเอาข้อดีของแต่ละคนมาทำช่วยกันเนี่ย
สิ่งที่ผมเจ็บปวดคือ ครับ ใช่ ก็อันนี้ คือสิ่งสิ่งที่ผมพยายามจะบอกเขาตั้งแต่ตอนที่ยังคุยกันได้อยู่ว่าพอเธอประมาณนี้แหละ นะแล้วผมก็จะคุยกับบรรดาท่านท่านอนันตชัยท่านอะไรว่าอ่าเดี๋ยวถอนถอนให้เขาเถอะให้เขาได้มีทางเดินเออแล้วก็ไม่ต้องมีคดงคดีติดตัวไปถ้าท่านอนันตชัยก็เห็นกับผมบอกว่าได้ถ้าท่านคุณบอกอย่างนี้ก็โอเคผมก็บอกเขาตรงๆนะอันนี้ไม่ใช่ว่าไปได้ผลประโยชน์ไปอะไรแต่มันคือการไกล่เกลี่ยมันคือการประนีประนอมเพราะว่าทำไปเนี่ยสุดท้ายมันก็ได้ได้นักโทษเพิ่มอีกสี่ห้าคนหรือกี่คนเนี่ย
ทุกท่านนะอืม มีการอ่าน อืม อืมไม่เกิดประโยชน์
นะ มันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรแต่เขาก็ไม่ยอม สุดท้ายพอมีมติมหาเถรสมาคมออกมา ก็ยังไปบิดว่ามติมันมีแค่สามข้อผมก็ไปนั่งอ่านละเอียดไอ้สามข้อนั้นคือมติที่ประชุมหลังจากที่มีมติมหาเถรสมาคมเจ็ดข้อนั้นแล้วว่าให้เอาเจ็ดข้อนี้ไปเผยแพร่ไปปฏิบัติโดยเคร่งครัด
อืม
คือเวลาอ่านมติเนี่ยมติมหาเถรสมาคมพระท่านน่ะจะไปสั่งการจะไปเอาอำนาจเนี่ยไปสั่งฆราวาสเนี่ยไม่ได้ต้องผ่านมาต้องผ่านผ่านสำนักพุทธสำนักงานพุทธศาสนาเป็นฝ่ายเลขาธิการแกก็ไปบอกว่าไอ้เนี่ยเป็นความเห็น
อืม
เป็นความเห็นของผอ.สำนักพุทธคนเดียว โอ้ตายแล้วอย่างนี้ก็แย่ครับ พระ
อืม
มหาเถรสมาคมคืออะไรครับคือครม.สงฆ์ครม.สงฆ์คืออะไรครับประมุขสงฆ์ก็คือสมเด็จพระสังฆราช แล้วก็มี
อืมอืม
พระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ชั้นสมเด็จสมเด็จแล้วก็รองสมเด็จรวมทั้งหมดซ้ายขวาฝั่งฝั่งทั้งหมดยี่สิบรูปบวกอีกหนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดรูป ถึงออกมาเป็นคำว่ามติมหาเถรสมาคมคือพระเถรสมาที่สูงที่สุดของประเทศไทยสุพรีมสงฆ์สุพรีมสังฆะเนี่ย
ครับ
เนี่ยคือเขาไม่เข้าใจหรือจงใจบิดเบือนผมก็สุดแล้วแต่นะผมไม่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 ขอตรงนี้เพราะผมฟ้องเป็นคดีไว้แล้วเขาจะฟ้องกลับก็ต้องสู้ครับผมสู้ผมก็หลุดครับเพราะว่าผมยกฟ้องมาศาลสุราษฎร์แล้วเดี๋ยวเขาฟ้องสระแก้วผมก็ต้องไปสู้ผมตั้งทนายไปสู้แหละครับไม่มีปัญหาครับผมก็
อืม ยกมาก็ฟ้องกลับกัน
ก็ฟ้องกลับได้ครับฟ้องที่ผมปรึกษาผู้ใหญ่ไว้หมดแล้วครับแล้วผมเรื่องแบบนี้ ผมไม่เอามาขู่ไม่เอามาพูดเพราะว่าโดยมัญญาทนายเขาก็พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกว่าเอาไปเนี่ยเอามติมหาเถรสมาคมไปอ้างเนี่ยเอ่อปอท กองปราบที่เอาไปเนี่ยสุดท้ายฟ้องเท็จผิดหมดนะพวกเนี้ยคือผมไปเช็คมัญญาทนายเนี่ยอาจารย์คณิตเนี่ยเอ่อวรยเพชรเนี่ยนะครับเป็นประธานมัญญาทนายเนี่ยท่านก็กรุณาผมมากท่านก็ให้ข้อมูลผมแต่ว่าท่านเนี่ยออกตัวไม่ได้ท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านก็ให้ข้อมูลไปศึกษาผมก็ไปอ่านผมก็ชอบอ่านอยู่แล้วผมเป็นสสมาก่อนผมนั่งอ่านกฎหมายทั้งวันได้สบายอยู่แล้วแต่ผมแค่
อืม อืม
ผมแค่ไม่ได้จบเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าผมทำงานด้านกฎหมายมาสิบห้าปีแบบในการเมืองไปช่วยคนช่วยนี่ผมก็จะอ่านเฉพาะสิ่งที่ผมต้องทำอะไรที่ผมไม่เอออะไรที่ไม่จำเป็นผมก็ไม่ต้องไปรู้แต่เรื่องพอเรื่องสงฆ์เนี่ยผมก็เลยอ่ะสนใจแล้วก็เรื่องมัญญาทนายผมก็สนใจเขาก็ใช้วิธีว่าอ่ะใครไปร้องเขาก็ฟ้องเอาไปฟ้องหมิ่นคือผมก็ไปปรึกษาท่านอุปนายกแล้วบอกโอเคเดี๋ยวเขาจะไปช่วยเป็นพยานหรือไปเป็นอะไรนี่ว่าเข้ามาใช้กระบวนการตามของสภาทนายความคือทำแบบเนี้ยสุดท้ายตัวเขาเองอ่ะ
ครับ อ่าที่จะเป็นอ่า คือคือผมมองนะตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของทนายโซเชียลอย่างมากเลย
ไม่เป็น
อย่างมากผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทนายโซเชียลใช่ไหม
ครับ
พอพอหลายบางบางคนบางท่านเนี่ยทำอาจ
อืม
อาจจะทำไม่ถูกต้องเนาะไม่ถูกต้อง นะฮะ
ครับก็ก็
เอ่อทำไม่ถูกต้องทีเนี้ยเราเหมือนเหมือนกับสอบคนโตอ่ะเราก็โดนหางเลขไปด้วย
ทนายพัฒน์ก็ นั่นน่ะทนายพัฒน์ต้องผมไม่รู้นะถ้าคุยกันหลังไมค์ได้เพราะว่าเขาเวลาอยู่หน้าทนายข้อโซเชียลเนี่ยข้อเสียมันคือเวลาที่เราอยู่ต่อหน้าเอ่อกล้องอยู่ต่อหน้าคนอยู่ต่อหน้าคอมเมนต์แต่ถ้าเขาอ่านคอมเมนต์จริงๆอ่ะมันก็ค่อนไปทางเอกฉันท์นะว่าอยากจะให้เขากลับตัวกลับใจแต่ถ้าเขาไม่กลับไม่เป็นไรสุดท้ายก็ต้องว่ากันไปผมก็พร้อมสู้แล้วผมตั้งทนายมาเนี่ยพร้อมสู้แล้วมีทนายผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ฝ่ายที่เคยทำงานการเมืองด้วยกันอ่ะซึ่งเขาเชี่ยวชาญกฎหมายพวกนี้คือไอ้ไอ้สิ่งที่เขาฟ้องมาคือกระจอกมากแล้วฟ้องผิดด้วยผมไม่บอกผิดตรงไหนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีไอ้
อ่า
<laughs> พูดไปเดี๋ยวมันจะหาว่าไปรู้เยอะกว่าเขาเอาเป็นว่าเก็บไว้สู้ในศาลแล้วเดี๋ยวมันกว่าแน่นอนตอนฟ้องฟ้องกลับเนี่ยเพราะว่าอย่างเช่นเอาง่ายๆอย่างเช่นกฎทนายพัฒน์รู้ใช่ไหมว่ากฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ย
อืม
กับกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะฟ้องร่วมกันไม่ได้
อืม อ่าสิบสี่วงเล็บหนึ่งมันชัดเจนอ่ะ
ใช่สิบสี่วงเล็บหนึ่งระบุไว้เลยว่าเนี่ยจะฟ้องเรื่องนี้ได้ต้องไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทในคดีอาญา
อืม อืมรวมกันมันรวมกันไม่ได้อ่ะ
อ่าเป็นการแก้ไขใหม่ปีหกสิบจากเดิมห้าสิบเป็นหกสิบอันนี้นะประมาณนี้แต่โอเคไม่เป็นไรผมผมพูดแค่นี้แล้วกันแต่ว่าเอาเป็นว่าแค่นี้ผมยังรู้ว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรู้โจทย์ผมแต่ว่าตอนนี้มันมีหลายเรื่องที่มันไปสู่กระบวนการแล้วเดี๋ยวถ้าถ้า ถ้าเขาฟ้องมาเรื่อยๆผมจะทำเรื่อง พิเศษบางเรื่อง กับกลไกบางอย่างนะครับเอาเรื่องนี้ขึ้นสู่ให้ศาลฎีกาพิจารณาดูว่าพฤติการแบบนี้การฟ้องกลั่นแกล้งฟ้องซ้ำฟ้องซากกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรเพราะว่าผมได้ปรึกษาผู้ใหญ่หลายคนว่ามันมีขั้นตอนต่างๆที่เราสามารถไปยื่นต่อศาลได้โดยโดยเองเหมือนกันว่าถ้าหากถูกกระทำแบบนี้ซึ่งศาลก็จะมีคือมันมีตั้งแต่ คดีหมิ่นประมาทนี่มันสู้ไม่ยากมันสู้ได้ตั้งแต่เรื่องของการไม่เป็นผู้ที่มีความผิดเอ่อตามพฤตินัยนะครับคือมีการทะเลาะกันมาเถียงกันมาด่ากันมามีคดีความกันมาแล้วก็จะมาเอาศาลมาเป็นเครื่องมืออันนี้มันก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้วถูกไหมฮะแล้วก็หน้าต่อสู้กันเยอะเช่นว่าเอ่อ
อืม
ตั้งอ่าโดยเฉพาะสามสองเก้าวงเล็บหนึ่งกับวงเล็บสามผมปกป้องตามเอ่อสิทธิตัวเองตามครองธรรมหรือว่า
ตามกฎหมายอ่ะ
เอ่อเนี่ยแล้วก็ข้อที่สามคือว่าติชมโดยสุจริตเพราะเรื่องที่ผมพูดมาเป็นเรื่องสาธารณะหมดเรื่องศาสนาเรื่องความมั่นคงได้รับการคุ้มครองจากรัฐจากรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุด
อืมก็ต้องพูดอะถ้าไม่พูดมันจะมันจะวิพากษ์วิจารณ์กันได้ยังไงมันส่วนรวมแล้ว
แล้วสิ่งที่เขาทำเรื่อง ใช่ แล้วแล้วสิ่งที่เขาทำคือเรื่องเชื่อมจิตมันผิดเห็นเห็นครับฟ้องศาลไหนศาลก็ยกครับ ยกมากี่เรื่องแล้วครับฟ้องฟ้องเอาไปฟ้องสื่อมวลชนยกฟ้องพี่หนุ่มยกฟ้องผมกับพี่ต้นอ้อกับคุณนันยกนะครับแพ้หมดเพราะว่าศาลพอมันเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญที่คุ้มครองไว้แล้วเราทำในสิ่งที่ถูกต้องคือเราไม่ได้ไป
ให้มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้อ่ะ
บิดเบือนใช่เราไม่ไปบิดเบือนพระไตรปิฎก
มันมีความจำเป็นอ่ะมันมีความจำเป็น
เขาไม่ไปเชื่อมผมก็ไม่เข้าใจจะเอาให้ได้เจ้าเด็กแปดขวบเป็นเทพให้ได้เจ้าเด็กแปดขวบเป็นลูกพระพุทธเจ้าให้ได้เจ้าเด็กแปดขวบเป็นอันทนาคราชอะไรให้ได้นะครับ ไอ้พูดจิต
พี่พี่พี่มีมีมีทนายมีมีทนายกราบเด็กไหมอ่ะ
<laughs>
ข้อมูลเชิงลับเชิงลึกอ่ะมีไหมเขาอยากรู้อ่ะ
ครับ
เห็นเห็นเคยเห็นภาพอ๋อทนายกราบเด็กไหมมีคลิปมีคลิปอะไรไหมพี่พี่น่าจะมีหลักฐานแหละ
มีฮะมีมีมีครับแต่ว่าผมไม่ขอวิจารณ์แล้วกันเพราะว่าเรื่องเนี้ย
มีเหรอ ไม่อ่ะผมถามแค่ว่ามีไม่มีแค่นั้นเอง
ถ้า มีฮะมีมีมีครับมีมี
มีหลายมีหลายครั้งไหมพี่
ครับครับมี
เออมีนะ เมื่อวันวันวันหนึ่งผมสัมภาษณ์ท่านพิธีกรเอ่อท่านร่วมรายการท่านหนึ่งแล้วจี้ท่านท่านบอกว่า ก็ไม่เต็มปากอะไรประมาณนี้แต่มีเนาะอืม
ไม่เป็นไรครับก็เรื่องเรื่องของเขาแล้วกันแต่ว่าตอนนี้พอล้ำเส้นใช่ไหมฮะตั้งแต่พาดพิงพ่อผมตั้งแต่ฟ้องผมก็ลุยลุยอย่างเดียวครับตายเป็นตายครับเรื่องเล็กเรื่องเล็กครับผมแบบมีชีวิตตั้งใจที่จะเหมือนกับไม่อยากอยู่ไม่อยากอายุยืนอ่ะถ้าผมต้องเป็นอะไรไปนะครับผมก็จะ
อ่า
ไม่ไม่ไปคนเดียวเอางี้ละกันนะครับผมว่าเป็นว่าเออไม่มีปัญหาผมผมพร้อมสู้แล้วผมเตือน
ฮะ
เตือนไว้บอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมสู้สู้สู้ตายคือสู้ตายจริงๆไม่ได้พูดเล่นๆครับ อืมเนาะเพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีที่เราอ่ะรู้สึกรับไม่ได้จริงๆฮะว่าเอ้ยทำไมสังคมมันมีปล่อยให้คนแบบนี้แล้วคนแบบนี้
อืม
เป็นอย่างนี้ได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะทนายพัฒน์คุยกับเขาได้เนี่ยผมก็นับถือมากแล้ว นะอย่างเรื่องพัฒน์ทีลงทีละผมว่าจริงก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนความอ่อนแอของกฎข้อบังคับและการตีความกฎหมาย
อืมใช่พอมาตีความกฎหมายก็หนักแล้วนะแต่ตีความคณะสงฆ์นี่ไปกันใหญ่นะครับแต่ละคนแล้วใครจะคุมใครในเมื่อมีการตะแบงกันแบบเนี้ย
ถูกไหมฮะ เออมัน เออ มันชัดเจนนะ ใช่ครับมันจะอยู่ยังไงในเมื่ออ้าวอย่างที่ทนายพัฒน์พูดแต่ต้นเนี่ยว่าถ้าถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวก็มีคนทำตามซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นไงถ้ามีหนึ่งได้อ้าวต่อไปก็มีสองเฮ้ยกูไอ้นั่นทำได้ไม่ผิดกูก็ทำมั่งดิอ้าวที่มันก็ไปกันใหญ่เลยครับ
ถ้าถ้าไม่มีกรรมการกลางหรือว่าคนถ้าผู้ใหญ่พูดไม่ฟังบางทีอะเนาะผู้ใหญ่ตัดสินไปแล้วพูดไม่ฟังแล้วเขาไม่ได้ปึกเขาคงไม่ทำอะไรแบบนี่หรอก นะฮะไม่ได้ทำอะไรที่แบบผีผามหรอกเขาน่าจะปรึกษาหารือกันไม่ใช่คนคนเดียวหรอกอย่างเช่นเอาอันนี้ส่วนตัวนะข้อไอ้ที่บอกว่าบังคับขู่เนี่ยผมเชื่อว่ามันคงไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันหนังสือออกมาตัวอักษรมันเป๊ะขนาดนั้นน่ะไม่ใช่แค่ท่านเจ้าอาวาสคนเดียวที่มีอำนาจลงนามซึ่งคำสั่งเนี่ยมันต้องมีการหารือกันเป็นหมู่คณะแน่นอนไม่มีใครที่ทำอะไรที่มันมันมักง่ายอย่างนั้นนะผมว่าไม่ใช่แน่นอน
ครับ แน่นอนครับ ครับ แล้วก็
ฝากนะ
คำว่ามติมหาเถรสมาคมท่านอุตส่าห์เขียนคำว่าอยู่ไว้ใต้ตาคุดอ่ะซึ่งเวลาเราดูราชการกฎหมายราชการเราจะเข้าใจแล้วว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องของ เอ่อมติมหาเถรสมาคมประชุมครั้งที่และมติที่เท่านี้เท่านี้มีมติทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดท้ายเนี่ยจนถึงลายเซ็นเนี่ยทั้งหมดนี้คือมติมหาเถรสมาคม
เท่าไหร่อ่ะ อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ย ทนายพัฒน์ไปตีความเองได้เลยไม่ต้องเชื่อผมท่านผู้ฟังไปตีความไปดูไปดูรายละเอียดได้เลยนะฮะไม่ต้องเชื่อผมท่านไปดูแล้วก็ให้ใครก็ได้ที่รู้กฎหมายหน่อยอ่านหรือเป็นข้าราชการอ่านว่ามติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างจะบอกว่ามติมีแค่สามข้อและสามข้อมันไม่มีอะไรเลยไม่เห็นมีเรื่องเชื่อมจิตเลยไม่เห็นมีบอกเรื่องเชื่อมจิตเลยโอ้อย่างนี้ก็ชิบหายครับ
อืม ครับ
ท่านอุตส่าห์เขียนอธิบายละเอียดมากเลยทนายพัฒน์ไปหานะมติมหาเถรสมาคมที่ สี่สองสี่ทับสองห้าหกเจ็ด
เอาเป็นว่าผมต้องต้องย้ายจากคดีเมียหลวงต้องมาเป็นทนายพัฒธรรมะธรรมูอรุเวทด้วยเหรอต้องมาร่วมเห็นแต่ละคนก็เป็นหน้าที่ของพี่ไปแหละผมก็อยากถามอะไรผมก็ถามไป
นะครับ ครับ ก็ ไม่ผมว่า เรียนรู้ไว้หน่อยก็ดีเพราะว่าต่อไปทนายพัฒน์ก็อาจจะต้องเอ่อมาเกี่ยวข้องกับวงการธรรมะธรรมโมวงการสงฆ์ช่วยพระสงฆ์ช่วยอะไรบ้างก็ได้ครับคือบางทีอ่ะเอ่ออุดมการณ์เขาเขามีความตั้งใจเขามีแต่พอไปทำสิ่งที่ผิดพลาดด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยประสบการณ์ด้วยอายุด้วยอะไรก็แล้วแต่หรือถูกใครเสี้ยมใครมา
คือคือคือผมมองอ่ะบางบางสิ่งบางอย่างอ่ะคือคือถ้าเราไม่มีความรู้ก็แค่เงียบแล้วศึกษาก็ค่อยว่ากันก็ค่อยว่ากันเอาให้มันถูกแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีความรู้เราเราเข้าไปพูดเราเข้าไปพาดพิงเราไปว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยเรามันไม่ถูกทีเนี้ยพอเราตีความผิดสังคมก็จับตามองสังคมบางทีเขาฟังเขาก็เอาไปใช้เลยเขาไม่ไตร่ตรองต่อทีนี้มันกลายเป็นการให้ท้าย
ก็แล้วแต่ ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
พอกลายเป็นการให้ท้ายปั๊บสังคมวุ่นวายมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นด้วยอาจจะเป็นกลุ่มที่เยอะแต่ก็ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ที่ไม่เห็นด้วยกับฝ่ายนี้ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่เอาอาจจะแปดสิบยี่สิบมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมันจะหัวเดียวกับเทียมรีบเป็นไปไม่ได้แต่คนกลุ่มที่ที่น้อยนี่แหละถ้าเขายังไม่เห็นว่าเป็นฝ่ายที่ผิดเขาเชื่อว่ามันถูกเขาก็ทำทีนี้มันก็มีองค์กรหนึ่งที่แบบให้ท้ายให้ท้ายให้ท้ายวุ่นนะสังคมวุ่นอย่างเงี้ย
ครับ ซึ่งทนายพัฒน์รู้ไหมความคิดของทนายพัฒน์เนี่ยถูกต้องตรรกะนี่ถูกต้อง แล้วเขาเนี่ยไม่เข้าใจวันที่สองพฤศจิกาเนี่ยที่ทนายพัฒน์สัมภาษณ์เขาเนี่ยผมเก็บเป็นหลักฐานไว้หมด แล้วผมก็บอกว่าที่ทนายพัฒน์พูดเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยมันถูกต้องตรงที่ว่าเขาบอกว่าเขามี เอฟ ซี เป็นแสน เขามี เอฟ ซี เป็นแสนสมมติไอ้แปดสิบยี่สิบที่นายพัฒน์แต่มันในความจริงมันอาจเก้าสิบหรือสิบหรือว่าเก้าสิบเก้ากับหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ยังเชื่อเขาอยู่ นะฮะถ้าเขากลับตัวกลับใจ บอกว่ายอมรับว่าเธอว่าเฮ้ยเชื่อมจิตมันไม่มีจริงในพระไตรปิฎก ที่เขานั่นน่ะผมถอดให้ทีมงานผมถอดเทปละเอียดยิบเลยนะฮะกี่นาทีกี่นาทีเรื่องเออเชื่อมจิตเป็นมโนมยิทธิหลวงปู่หลวงพ่อฤาษีลิงดำยังพูดวัดธรรมไม่ใช่เขาไม่ได้พูดเรื่องคำว่าเชื่อมจิตคุณจะไปเบี่ยงประเด็นเป็นอย่างอื่นน่ะทำไม่ได้แล้ววิธีการที่คุณเชื่อมพูดว่าเชื่อมจิตเนี่ยกับสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนมันก็ไม่ใช่เหมือนกันแล้วแล้วเขาก็บอกมันมีเนี่ยอันนี้ชาติสมาธิคืออันนั้นมันต้องพระอรหันต์ พระอรหันต์ถึงจะทำได้ถึงกันคือสื่อสารถึงกันโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องพูดแต่คุณใช่เหรอแค่อนาคามีกลับมาเกิดคุณก็ผิดแล้วอ่ะคุณจะตะแบงแบบนี้ไปทำไมแล้วสิ่งที่คุณทนายพัฒน์พูดอ่ะถูกเลยคือถ้าเรากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็จะมีคนแบบเนี้ยที่กระด้างกระเดื่องตะแบงไปเรื่อยแล้วพอตะแบงไปแล้วพอถูกปลุกปั่นเอ้ยทนายบอกนี่เราต้องเชื่อเหมือนหมออ่ะหมอได้รับการยอมรับมีต้นทุนสูงใช่ไหมพอหมอพูดอะไรก็ถูกหมดแต่หมอหมอเร็วๆหมอทำผิดก็มีทนายเร็วๆทนายทำผิดก็มีนักการเมืองเร็วๆนักการเมืองทำผิดก็มีไม่ได้ว่าทุกอาชีพแล้วจะเป็นอาชีพนั้นแล้วจะดีหมดไม่ใช่มันอยู่ที่บุคคลแต่ก่อนนี้เราเห็นชัดไงว่ามันผิดจริงๆ
อืม อืม
มันผิดจริงๆว่ามันผิดพระไตรปิฎกผิดหลักการคัมภีร์ทุกศาสนาแล้วมหาเถรสมาคมผมไม่ได้มองแค่ว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แต่ผมมองเห็นว่าความถูกต้องของท่านเนี่ยที่ท่านต้องกำกับดูแลพระพุทธศาสนาเนี่ย มันต้องมีและและรัฐธรรมนูญก็ลองคือมันเป็นเรื่องสอดคล้องกันทั้งเรียกว่า ศาสนาจักรและอาณาจักรที่มัน อธิบายตรงกันว่าคำว่าเชื่อมจิตเนี่ยมันไม่มี แต่เขาก็ไปยังยังแถยังตะแบงแล้วก็ยังเอากระบวนการเนี้ยไปทำร้ายคนอื่นอีกคือถ้าถกเถียงกันแบบนี้แล้วโต้กันไปโต้กันมาแล้วมันจบลงแค่นี้ แล้วก็บอกว่าโอเคผมหลักการผมผมแพ้แล้วผมยอมรับหรือไม่ต้องแพ้ก็ได้อ่ะผมยอมรับแล้วผมปรับปรุงต่อไปนี้ผมไม่พูดเรื่องนี้แล้วผมจบเลยนะผมจะบอกพี่ๆทุกคนพี่น้องผมหรือว่าใครต่อใครเพราะว่าผมเป็นคนพาผู้เสียหายไปเองผมจะบอกอ่ะเราช่วยกันได้ไหมไม่ไม่ต้องมีเรื่องมีคดีความหรอกถอนกันเถอะแล้วจบแล้วผมคุยให้แล้วแล้วผมก็เคยประกาศแล้วไปย้อนดูได้ เพราะว่าเราต้องให้โอกาสเขา ให้ให้เมตตาที่เขาพูดอ่ะแต่พอเขาไม่จบพอเขาตะแบงแล้วทุกวันนี้ยังตะแบงต่อแล้วก็ไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ ผมก็สู้ครับผมไม่มีไม่มีอย่างอื่นแล้วสู้แค่ตายครับชีวิตหนึ่งว่ามันก็ต้องสู้อันเนี้ยเรื่องเนี้ยทนายพัฒน์เป็นกัลยาณมิตรอ่ะต้องช่วย
อืม
ต้องช่วยสอนช่วยเตือนช่วยติงกันว่างว่าเฮ้ย ท่าน ท่านอย่าอย่าเอาดีเรื่องนี้เลยท่านจะช่วยพระพุทธศาสนา
ถ้าถ้าฟังถ้าฟังคำถามได้แต่ละดอกนี่ที่ถามนี่น่าจะเข้าใจนะถ้าฟังรู้เรื่องนี่รู้นะว่าว่า
เออ
คำถามนี่แฝงไปด้วยอะไรบ้างอ่ะ คนส่วนรวมเนี่ยเขาฟังว่ายังไงบ้างอ่ะเอาผมคนนอกผมไม่มีส่วนได้เสียด้วยเนาะผมไปทะเลาะกันเนี่ยผมคนนอกนะ
ครับ
แล้วผมก็ดูตามข่าวแล้วก็น่าจะรู้เรื่องนะว่าอะไรคืออะไรอ่ะเพียงแต่ว่าเอ้ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
ครับ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ผมไม่เข้าใจ แล้วชะตากรรมเขาเนี่ยผมพยากรณ์ได้เลยนะไม่ได้ต้องพึ่งหมอดูดูจากเหตุปัจจัยเนี่ยหนึ่งหลุดจากทนายเอาให้ตายก็หลุดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำหนังสือทูลเกล้าเลยว่าถ้าสภาทนายความไม่ไม่ทำอะไรเขาสักอย่างเนี่ย มันไม่ไหวอะนะผมผมผมเล่นใหญ่ครับผมผมบอกเลยว่า ชีวิตหนึ่งผมเนี่ยผมก็ยอมพลีเพื่อพุทธศาสนาได้เหมือนกัน นะครับผมไม่ได้ไม่พูดเล่นๆนะสองคือว่าการที่เขาไล่ฟ้องเนี่ยทนายพัฒน์เป็นทนายคงรู้ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยยิ่งจำเลยเนี่ยเป็นจำเลยเนี่ยเครียดนะทุกข์นะแล้วก็ไม่ได้สนุกไม่ได้สนุกทนายอาจจะรู้สึกว่าคุ้นชินเอาไปสงไปศาลก็แค่กระบวนการเฮ้ยแต่ผู้ที่เขาโดนกระทำเนี่ย
อืม อืม ไม่สนุกหรอกฮะทนายทนายทนายก็ไม่สนุกผมไม่เคยสนุกนะเอาคดีคนทำคดีคนอื่นไม่เคยสนุกครับเครียดมากเครียดมากๆเลย
เขาไม่สนุก เขาไม่สนุก อืม ใช่ นั่นน่ะ นั่นน่ะสิแล้วแล้วแล้วทนายไม่บอกเขาหน่อยเหรอว่าทำให้คนเขาแค้นน่ะ แล้วทำให้คนพุทธด้วยกันแค้นไม่เท่าไหร่ยังไปทำให้เพื่อนต่างศาสนาแค้นอีกอะ ไปเอารูปศาสดาเขาหรือว่ารูปอะไรเขาไปขี่หมูเงี้ยรู้ว่าเขาไม่ไม่ชอบ รู้ว่าเขาไม่ชอบแล้วไปทำเขาทำไมอ่ะ
ผม
จะปกป้องศาสนาเราก็ปกป้องใช่ไหม
โอ้นี่ผมพอผมพูดปั๊บก็มีคน เอ่อพี่น้องมุสลิมมาสั่งเอาไปอีกเอาไปเอาไปอีกซึ่งมันก็มันก็ไปเสร็จไม่ได้ที่ไม่เอาไปผมอุตส่าห์ลบคลิปสองคลิปนั้นที่มันจะวุ่นวายไปแล้วนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนแคปอยู่เหมือนกัน มันชัด
อืม
ก็เหนื่อยแหละแต่ก็เราก็ทำได้ที่
ใช่ มีคนแคป มีคนแคปแล้วก็ไปแจ้งความแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกเยอะทั่วประเทศครับผมบอกได้แค่นี้
ขออย่างเดียวนะห้ามมาเอาผมไปเป็นพยานนะผมปวดหัวผมไม่วุ่นนะเอาคลิปไปอย่างเดียว
ก็ไม่แน่นะ
ทำหนังสือมายาผมนะผมปวดหัวพี่เวลานี้แทบไม่ได้นอนอยู่
อืม
ขออยู่กลางๆแล้วกันทำหนังสือมาสอบแล้วกันแล้วก็ส่งหนังสือให้แล้วกันว่าสอบจริงอะไรจริงว่ากันไปจริงๆก็ตามนั้นส่วนใครไปแก้อะไรก็ว่ากันตามนั่นแหละไม่อยากไปวุ่นวายหรอกไม่ได้ค่าเครื่องบินเหนื่อยปวดหัวทุกวันนี้ก็นั่งรับโทรศัพท์ปรึกษาด่าคนอย่างนี้ก็ปวดหัวแล้วพี่
ครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละผมจึงจึงคิดว่าถ้าคุยกันไม่ได้คือตอนนี้มันคุยกันไม่ได้แล้วแหละนะแต่ทนายพัฒน์ก็ ก็สัมภาษณ์เขาเยอะๆ
ได้อะไรที่อะไรที่แนะนำได้อะไรที่นี่ได้ก็พยายามที่จะ
เออ
พูดนั่นแหละเนี่ยในสวัสดีพี่ธรรมราชด้วยนะฮะก็ฟังหน่อยฟังฟังกันมุมมองเยอะไกลไกลกว้างๆเอาทิฏฐิออกนะผมเชื่อว่าทุกคนมีไฟในการทำงานนะทุกคนตอนนี้มีแสง สามารถที่จะใช้แสงที่ตัวเองมีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับความลำบาก นะฮะจูนกันผมเชื่อว่าได้เกิดประโยชน์แก่สังคมมากนะแต่ละคนมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย
ครับนั่นแหละท่านที่เป็นท่านที่มีความรู้สึกไม่สบายใจก็แนะนำใช้กระบวนการยุติธรรมดำเนินคดีครับ
อืม
ดีที่สุดครับตรงไปตรงมาแล้วก็อันนี้มันเป็นความผิดลักษณะนี้คือเพราะว่าเขาก็ใช้วิธีนี้ไปกลั่นแกล้งไปฟ้องที่ต่างจังหวัดเราก็ไม่มีปัญหาอะไรใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็เต็มที่ครับแล้วผมแต่งตั้งทนายสู้แล้วครับไม่มียอมเหมือนกันครับ
อืม เออผมหารือผ่านตรงนี้หน่อยพี่ดีดีไอคอนพี่พี่รับทำอยู่ใช่ไหมยังดูแลผู้เสียหายอยู่ไหม
ยังดูแลผู้เสียหายอยู่ครับ
เออเออเออเดี๋ยวผมผมอาจจะโทรไปปรึกษาเรื่องเรื่องดิไอคอนหน่อยเนาะ
แล้วก็มีผู้ที่เสียหายจากกรณีน้ำมันของคุณคุณฟูมก็มีครับ
อ๋อคุณฟูมอ่ะผมเห็นแล้วว่าพี่ดำเนินการ คุณฟูมต่อแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสะดวกสะดวกช่วงกี่โมงอ่ะพรุ่งนี้สะดวกไหมฮะช่วงไหน
ก็พรุ่งนี้ได้ครับพรุ่งนี้ เออหมายถึงจะคุยใช่ไหมครับ
ใช่ผมจะคุยกับพี่ส่วนตัวหน่อย
เดี๋ยวผมเสนอ คืนนี้ก็ได้ครับคืนนี้ผมนอนนอนค่ำอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเสร็จนี่ผมทานข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรหาพี่เรื่องดิไอคอนหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับได้
โอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากยินดีฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ